สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับเตนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักได้เลยค่ะว่าเสียงชัดไหม ภาพโอเคหรือเปล่า วันนี้มาเจอกันวันที่ 20 กรกฎาคม 2024 ค่ะ แต่ยังอยู่ที่เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่นะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ ช่องนี้ช่อง Techini ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนนะคะ โดยเตเองที่เป็นนักลงทุนเพื่อการเดินทาง ถ้าใครมาดูย้อนหลังเนาะจากช่อง YouTube เดี๋ยวเตเอาคลิปนี้ไปลงที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Techini ถ้าใครมาดูจากช่อง YouTube อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของเตด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเต ส่วนใครเข้ามาใหม่ Facebook แฟนเพจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มีส่วนร่วมคุณลุงนภามาแล้ว ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงนภา วันนี้มาชัดนิดนึงมัวแต่เมาส์มอย วันนี้อัปเดตเลย อัปเดตข้อมูลช่องนี้ช่อง Techini real time เสมอ รู้ไหมเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้เศรษฐกิจโลกสะเทือน ทำให้ ทุกสินทรัพย์มีปัญหา อ่ะ คอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เตขอแชร์ก่อน ภาพชัดไหมคะ ถ้าภาพชัด คอมเมนต์เลยค่ะว่าภาพชัด ฝากแชร์เยอะๆหน่อยนะคะ ตอนหลังคนแชร์ไม่เยอะเลย ไม่รู้ว่าความรู้ข้อมูลมาให้ดีหรือเปล่า ช่วยแชร์คอมเมนต์กดไลค์มีส่วนร่วมหน่อยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เตมาเที่ยวยุโรปเนาะ ก็ยังไม่ลืมส่งข้อมูลความรู้ดีๆมาให้ทุกคน อ่ะ มีใครรู้บ้างเมื่อวาน ถ้าภาพชัดเสียงชัด ช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะว่าภาพชัดเสียงชัด แล้วก็เข้ามาใหม่ ฝากกดแชร์คนละ3แชร์ เป็นการแจกค่าเรียนด้วยการแชร์ให้เตด้วยค่ะ แล้วช่องนี้ไม่ได้ทุกคลิปทุกไลฟ์ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะคะ เป็น knowledge entertainment เป็นความรู้กับความบันเทิง ไม่ได้ชี้นำการลงทุน ไม่ได้ชักชวนการลงทุนใดทั้งสิ้น และแต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ไม่ใช่นักวิเคราะห์ ให้เป็นความรู้เท่านั้น ถ้าใครเอาไปลงทุนมั่วๆเสียเงินไม่ขอรับผิดชอบนะคะอ่ะมีใครรู้บ้างเมื่อวานระบบล่มทั่วโลก ทั้งหมดเลยนะ โรงพยาบาลสายการบิน ตลาด การลงทุน แต่มันเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นการประสบความสำเร็จของคริปโตเคอเรนซี มีใครรู้บ้าง เดี๋ยววันนี้มาฟังกัน ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น มีใครได้ข่าวบ้าง สายการบินที่เมืองไทยหายไป น่าจะ เป็น10 ชั่วโมงนะ คุณนี้ทำงานธนาคารใช่ไหม ระบบธนาคารหายไป น่าจะ 7-8 ชั่วโมงอะ มีใครรู้บ้าง ถ้าไม่รู้ เขียนเลยขอความรู้ ถ้าใครแชร์แล้วคอมเมนต์เลยค่ะ ว่าแชร์แล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอสักพักรอเพื่อนเข้ามา ตอนนี้วันนี้วันเสาร์เนาะ เตมาช้าไปสักประมาณเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมง ไม่รู้ใช่ไหม โอ้โห มา จะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานสายการบิน ถูกยกเลิก ทั่วโลก ระบบธนาคารใช้ไม่ได้ ตลาดหุ้น ปั่นป่วนทั่วโลก เศรษฐกิจโลกหายไป เยอะเลย ก็ ถ้าไม่รู้ ขอแชร์หน่อยค่ะ ถ้าแชร์แล้วคอมเมนต์เลยค่ะว่าแชร์แล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานเป็นอีกหนึ่งชัยชนะของตลาดคริปโต มันล่มหมดเลยนะ ยกเว้น คริปโตเคอเรนซี ทุกตลาดการลงทุนล่มเกลี้ยงเลย เพราะ ปัญหาของเมื่อวานคือ Windows ล่ม Windows เป็นของ Microsoft บริษัทที่มีปัญหาคือบริษัท CrowdStrike เมื่อวานนี้นะ อ่ะ มา จะเล่าให้ฟัง ถ้าไม่รู้ แล้วทำไมคริปโตถึงได้ประโยชน์ เมื่อวานคริปโตเป็นตลาดเดียวค่ะ ที่ไม่ล่ม คุณก็รู้ใช่ไหมว่าคริปโตใช้อะไรได้ อ่ะ ใครแชร์แล้ว คอมเมนต์เลยจ้าว่าแชร์แล้ว มา แต่ที่นี้เล่าให้ฟังภายในครึ่งชั่วโมง แล้ว ไม่อยากจะคิด อยู่ดีๆก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เมื่อวาน 19 กรกฎาคม วันนี้เป็นการไลฟ์วันที่ 20 วันที่ 37 ของการมาทริปยุโรป ของการมาตลอนทัวร์ที่นี่ จะเล่าให้คุณฟังเลย ว่าเนี่ยคือหนึ่งสัญญาณที่จะพาพวกเราไป100 ล้านและตลาดขาขึ้นของคริปโตจริงๆแชร์แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้ว วันนี้บอกก่อนเมื่อวานระบบล่มเพราะอะไร พิมพ์นะ เขียนเลย พร้อมที่จะฟัง ใครเข้ามาย้อนหลังคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ จะได้มีส่วนร่วมวันนี้เล่าเรื่องแบบเรียลไทม์เลย แป๊บหนึ่ง สีขาวมันมืดเนาะ ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ จะบอกให้ เขามาเดินผ่านเฉยๆ เขามาเดินผ่านเฉยๆเขาอยากเข้ากล้อง เขาอยากมีส่วนร่วม เขาอยากแค่ให้คนไทยเห็นหน้าเขาไม่เป็นไร <laughs> เขาอยากมีส่วนร่วม โอเค ถ้าเสียงชัดภาพชัด คอมเมนต์ เป็นกำลังใจและ เขียนหน่อยค่ะว่าพร้อมที่จะฟังมาฟังเลย เมื่อวานคือชัยชนะของตลาดคริปโตอีกรอบหนึ่ง ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เมื่อวานถูกชัตดาวน์ มันเกิดขึ้นตอนเช้าที่นี่ ที่เมืองไทยก็คือช่วงบ่าย ก็คือตลาดหุ้นไทยไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหม เพราะช่วงบ่ายก็คือแบบ วันศุกร์ด้วยที่ตลาดหุ้นไทยก็คือแต่เวลาเราช้ากว่าเขา มันเกิดขึ้นที่นี่ตอนเช้าของที่นี่ ที่อเมริกาก็คือเช้ามืด ใช่ไหม เกิดขึ้น อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแชร์ก่อน แป๊บหนึ่ง แสดงว่าทุกคนไม่ได้อยู่ในวงการที่แท้จริงเหมือนเตใช่ไหม ก็เลยอาจจะแบบไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวเต เล่าให้ฟังได้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอแชร์ไปที่ story ก่อน อ่ะ โอเค เมื่อวานนะคะ ระบบล่ม ระบบที่เราใช้มานาน ก็คือเป็นของ Microsoft หรือว่า Windows นั่นเอง ใครรู้จัก Windows ช่วยกด 888 ให้หน่อย ถ้าใครไม่รู้จัก Windows ก็เวลาที่คุณใช้ Word Excel อีเมล เนาะทุกคนรู้จักหมดใช่ไหม Windows ถ้ารู้จักกด 888 มาหน่อยค่ะ อ่ะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ถ้าเห็นภาพชัด ช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะ ว่าเห็นภาพชัด อันนี้คือภาพข่าว เมื่อ 18 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือยังไม่ถึง เท่าไหร่อ่ะ ประมาณตอนมืดๆของเมื่อวาน เห็นภาพข่าวช่วยเขียนหน่อยค่ะว่าเห็น เนาะ เห็นเลยคิมอิมเลยว่าเห็น น้องเขาอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ วันนี้เราอยู่ที่สาธารณะเห็นไหม ตรงนี้มันเป็นบันไดเลื่อนที่ลงไปสถานีรถไฟ คนก็เลยเยอะแบบเยอะมากๆเลย อ่ะ ช่วยคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ คุณบุญยวี อ่ะ เห็นนะ เห็นพิมพ์เลยว่าเห็น เขากำลังสงสัยว่าทำไมคนนี้พูดคนเดียว อ่ะ โอเค อ่ะ มาฟังกันค่ะ พิมพ์นะ คุณจะไปถึง100 ล้าน ก็เพราะแบบนี้แหละ คุณพิมพ์เลยค่ะ ทำไมระบบถึงล่ม แต่ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้ผู้บริหาร ของบริษัท CrowdStrike ที่เป็นต้นเหตุก็คือ Windows CrowdStrike เนี่ย ล่ม ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ ก็ที่สวิตโดนยกเลิกสายการบิน cancel แล้วมัน คุณพิมพ์นะคะ หนึ่งที่มันทำให้เมื่อวานเศรษฐกิจโลก กระทบ เพราะว่าการเทรดหุ้นก็ใช้ Windows นะ ตลาดหุ้นลอนดอนนี่คือ ร่วงเยอะมาก ตลาดหุ้นลอนดอนร่วงเยอะ แล้วก็ยุโรปก็ร่วง อเมริกาก็ร่วง เพราะว่า จริงๆระบบในโลกนี้ค่ะ ผูกกับ Windows คุณจำได้ไหมที่เตพูดว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศมหาอำนาจที่เขาครองโลก เมื่อวาน Windows ล่ม สะเทือนกันทั้งโลก เศรษฐกิจโลกหายไปหลายเปอร์เซ็นต์เลย เทรดหุ้นไม่ได้ สายการบินมีปัญหา โรงพยาบาลระบบที่เก็บข้อมูลใช้ Windows หมดเลย เอาเป็นว่าทุกบริษัทเมื่อวานที่ใช้ Windows กระทบทั้งโลก คุณพอเห็นภาพเนาะ พอ Windows เข้าไม่ได้เนี่ย Word Excel ต่างๆ ที่ใช้โปรแกรมในการทำงานคือเข้าไม่ได้เลย ก็ทำงานไม่ได้ไง เอาเป็นว่าทุกธุรกิจเลยดีกว่า ธนาคารที่เมืองไทยก็เป็นนะ แต่ว่ามันเป็นช่วงแบบ ตอนเย็นแล้วไง ที่เมืองไทยคือปิดแล้วไง ใช่ไหม เพราะว่ามันช่วงเช้ามืดของที่นี่ที่เมืองไทยหะช้ากว่าที่นี่ประมาณ5 ชั่วโมง ก็มันเป็นตั้งแต่ตี 4ของอเมริกา ใช่ไหมตี 4ตี 5ของอเมริกา ที่นี่ก็คือตอนสายๆ ที่เมืองไทยก็คือตอนเย็นแล้ว เพราะเมืองไทยช้ากว่าอเมริกา ถ้านิวยอร์กก็คือ 11 ชั่วโมง ถ้าที่นี่ช้ากว่านิวยอร์กประมาณ 6 ชั่วโมง ที่เมืองไทยก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้ แต่เที่ยวบินตอนเย็นที่เมืองไทยกระทบนะเมื่อวานเนี้ย ใครมาฟังครั้งแรกคอมเมนต์เลยค่ะ ฟังครั้งแรกอ่ะพิมพ์นะคะทำไมวันนี้ถึงจะบอกว่าตลาดคริปโตมันคือขาขึ้นจริงๆ เพราะ คุณพิมพ์เลยค่ะ บล็อกเชนและตลาดคริปโตไม่ได้รับผลกระทบเลยค่ะ พิมพ์ค่ะ คริปโตและบล็อกเชนไม่ได้รับผลกระทบ ตัว Windows มีระบบชำระเงินด้วย สายการบินชำระเงินไม่ได้ โรงพยาบาลชำระเงินไม่ได้ ห้างสรรพสินค้าที่ใช้ Windows เอาเป็นว่าทั้งโลกเลยอะใช้ Windows กันหมด คิดว่าน่าจะเกิน 99% ที่ใช้ Microsoft ใช้ตัว Windows CrowdStrike ของสหรัฐอเมริกา ก็เลยสะเทือนกันโดยเฉพาะประเทศที่เอเชียจะไม่กระทบเยอะ เพราะเอเชียคือตอนกลางวันเอเชียคือตอนมืด ใช่ไหม ถ้าญี่ปุ่นก็คือมืดแล้ว ก็เลิกงานแล้วแล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็คือมืดแล้ว ใช่ไหม ก็เลยไม่กระทบ แต่ที่นี่คือตอนกลางวัน ที่นี่คือตอนสายที่อเมริกาคือตอนเช้าเลยแต่เมื่อวานคนที่จะบินก็กระทบหมดเลยเอาพิมพ์เลย เมื่อวาน สิ่งที่มันจะทำให้คริปโตตลาดขาขึ้นคือ เมื่อวานชำระเงินผ่านคริปโตได้บล็อกเชนไม่มีปัญหา เป็นระบบเดียวเลยอ่ะทุกคนพิมพ์มาเลยค่ะ ถูก ใช้ได้ดีเสถียรเมื่อวานที่สวิตฝั่งที่ใช้บล็อกเชนก็คือ ไม่เดือดร้อน มันก็มีบางบริษัทที่ใช้บล็อกเชน ในการเก็บข้อมูลไม่ได้ใช้ Windows พิมพ์เลยค่ะ คริปโตและบล็อกเชน ไม่ว่าจะเป็นระบบรับชำระเงินหรือการเทรดในตลาดคริปโตไม่มีปัญหาอยู่ตลาดเดียว นอกนั้น เน่าหมดจ้ะ แต่ประเทศไทยที่มีปัญหาเพราะว่ามันเย็นแล้วไง ตลาดมันปิดแล้ว ตลาดมันปิดแล้ว อ่ะ พิมพ์เลยจ้ะ พิมพ์เลยพิมพ์เลยอ่ะคนอื่นพิมพ์มาเลย ใช่ถูกเดี๋ยวนะถูกคริปโตไม่มีปัญหาตลาดคริปโตคือใช้ได้ปกติเลย ค่ะ ก็คือชุมชนคริปโตอะค่ะ ชุมชนคริปโตอะค่ะ ตอบสนอง ปกติ ไม่มีการหยุดให้บริการใดๆ เกิดขึ้น กลุ่มสมาชิกคริปโตจำนวนมากก็ยังใช้งานได้ปกติ ในขณะที่ การหยุดให้บริการเป็นวงกว้างทั่วโลกในทุกการให้บริการโดยเฉพาะ ทวีปยุโรปและอเมริกาเพราะว่า เป็นทวีปที่ยังไม่มืด เนาะ แล้วก็สมาชิกคริปโตออกมาแสดงความรู้สึก ถึงชัยชนะในเครือข่ายบล็อกเชนในบิตคอยน์และอีเธอเรียมและเหรียญอื่นๆ แล้วก็การทำงานหยุดชะงักครั้งใหญ่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทำให้ ชุมชน และศาลหลายแห่ง พิพากคดี เมื่อวานใช้งานไม่ได้เลยศาลก็ต้องเลิกนะโรงพยาบาลก็ต้องปิดสายการบินรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เป็นการให้บริการทั้งหมดชัตดาวน์หมดเลย แล้วรวมถึง เมื่อวานสายการบินก็มันมีบางคนที่วีซ่าหมด แล้ว บินไม่ได้ไงชำระเงินไม่ได้ระบบเช็คอินมีปัญหา ก็ติดอยู่ที่สนามบินอยู่ประมาณแบบ3 ชั่วโมงอยู่นะที่สวิตอะ แล้วก็ ระบบที่ไม่มีปัญหาเขาก็มีการอธิบายผ่าน Twitter นะคะ โดยคุณ เจมสันรูฟนะคะเป็นผู้ก่อตั้งคาซ่าเป็นกระเป๋าเงินของตัว Bitcoin Multi Signature นะคะบอกว่า ข่าวนี้ทำให้โครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุด เกิดปัญหาอยู่ในโลกตอนนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับ Microsoft Node เขามีปัญหาแต่ตัว Bitcoin ถ้าเกิดเรื่องแบบเดียวกันนะ เขาบอกว่าซอฟต์แวร์ของ Microsoft อะ Windows อะ น่าจะมีปัญหา แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้กับ Bitcoin อะ Bitcoin จะอัปเดต ให้กลับมาใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่เกิดปัญหา shutdown เหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เขาบอกว่าในตลาดคริปโต บล็อกเชนจะไม่มีทางเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น คุณพอเข้าใจเนาะ ไม่งงเนาะอยู่ดีเด็กก็มานั่งเต็มเลย แต่เตจะหาที่ใหม่มันก็ไม่มีที่ว่างแล้วเนาะเพราะว่าเขาเสียงดัง เสียงเต ดังกว่าหรือเสียงเขาดังกว่าคะ รำคาญไหม ถ้าไม่รำคาญกด000มาให้หน่อยถ้าเสียงเตดังกว่า อ่ะ เมื่อวานตลาดคริปโตก็เลยตื่นเต้นดีด้ากันใหญ่ เพราะว่าเป็นตลาดเดียวเลยที่ลงทุนได้ แล้วก็ไม่กระทบใดๆแล้วก็แบบเป็นไงล่ะ คนโลกเก่าเป็นไงเดือดร้อนกัน แล้วมีปัญหา นั่นแหละ เสียงไม่ดังใช่ไหม ช่วยคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวจะได้เล่าต่อเพราะเขามานั่งเต็มเลยอ่ะอยู่ดีก็มา ทั้งที่เตนั่งอยู่คนเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเตย้าย เพราะอยู่ดีเขาก็มาไงเตก็เหม็นบุหรี่เดี๋ยวเตย้ายไป แป๊บนึง อ่ะโอเค อยู่ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เสียงดีไหม เสียงโอเคไหม เดี๋ยวเตยืนอ่ะไม่นั่ง ก็อยู่ดีเขาก็มา โอเคไหม เสียงชัดกว่าไหม เสียงเตชัดกว่าไหมคะตอนนี้ ดีขึ้นไหม อ่ะโอเค มันมีเด็กประมาณสัก10 คนได้อะเตรู้สึกว่าเตรำคาญด้วยแล้วเขาสูบบุหรี่ด้วยไง เตก็เลยหนีดีกว่า เขาสูบบุหรี่ด้วย อยู่ดีเขาก็มานั่งข้างเต โอเคนะ ดีขึ้นนะ โอเค เมื่อวาน คนที่เป็นตลาดคริปโตอะค่ะ เขาก็เลยแบบโอ้โหกระดีกระดาเหมือนแบบเป็นตลาดเดียวที่เทรดได้แล้วเป็นตลาดเดียวที่ ไม่มีปัญหาอะไร ทั้งที่ตลาดอื่นก็คือมีปัญหาเนืองๆเลย มีปัญหากันเยอะเลย ก็เลยทำให้เมื่อวาน ก็มีหลายคนสนใจเข้ามาใช้ระบบบล็อกเชนมากขึ้น แล้วก็ มีหลายคนเริ่มมองถึงความสำคัญ ในการ กระจายความเสี่ยง ในเรื่องการไม่ผูกกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งอย่างเช่นแบบ อะไรอะทำระบบเดียวไว้พอมันเกิดปัญหาปุ๊บ ผลกระทบมันทำให้ ต้องชัตดาวน์กันหมดทั้งประเทศเลย นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ เมื่อวานก็เลยแบบมองเห็นความสำคัญในเรื่องการไม่ผูกขาดเดี๋ยวนะแต่ดูก่อนฝั่งนี้ดีกว่าปะฝั่งนี้ แสงดีกว่า แต่ว่าเตะแสบตาไหม เมื่อกี้มันหน้ามืดไงเพราะตรงนี้มันแดด นั่นแหละก็เลยมองเรื่องความสำคัญตอนนี้ก็เลยทำให้ คนก็น่าจะเข้ามาใช้บล็อกเชนมากขึ้นแล้วก็ คนก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลบล็อกเชนเพราะเมื่อวานอ่ะ มันมีแค่2ตัวเท่านั้นที่ไม่กระทบนะคะ โดยมีแค่ระบบ ตัว Linux แล้วก็บล็อกเชนที่ไม่มีปัญหา แล้วตอนนี้ เขาบอกเขาตั้งข้อสังเกตนะว่าทำไมบล็อกเชนยังทำงานอยู่แล้วก็การชำระเงินผ่านคริปโตเคอเรนซีไม่กระทบเลยเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณลุงนภาบอกว่าขอบคุณ พี่มากๆนะคะหมายถึงยังไงอะคะ คุณลุงนภาหมายถึง พูดถึงใครคะพูดถึงเตเหรอหรือพูดถึงใครคะเตแอบงงนิดนึง อยู่ดีมาเขียนว่าขอบคุณมากๆเลยเตก็เลยงงนิดนึง ค่ะ หมายถึงว่าพูดถึงเตเหรอหรือพูดถึงคนอื่น ไม่เข้าใจ อ่ะโอเคแล้วต่อ ตอนนี้เขาก็เลยพูดถึงเรื่อง บล็อกเชนน่าสนใจในการเก็บข้อมูลแล้วก็ดูเหมือนว่าการตรวจสอบความถูกต้องในหลายพันโหนดมันถูกต้องมากกว่าและการอัปเดตข้อมูลของบล็อกเชนก็คือ ดีมากๆเลย โดยทำให้หลายๆคนก็เริ่มมองการกระจายเมื่อวานอัตโนมัติที่มีโหนดเพิ่มขึ้นในการมา พอร์ตดึงดูดพอร์ต ของ Linux น่าดึงดูดที่คนจะเข้ามาใช้รวมถึงบล็อกเชนด้วย นะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้ตัว Bitcoin Search ที่เป็นคนสร้างแพลตฟอร์มไอตัว Bitcoin Lab อะค่ะ บอกว่า Linux ยังมีบทบาทสำคัญนะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกบล็อกเชน เมื่อวานระบบที่ล่มอะค่ะ ก็จะมีแค่ Windows เท่านั้น ถ้าเกิดเป็นระบบที่ใช้กับ Mac ไม่ล่ม Linux ไม่ล่ม แล้วก็บล็อกเชนไม่ล่ม เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ว่าสัญญาณไม่หาย เสียงยังชัดอยู่เนาะ คุณนิพพรที่เขียนว่าขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ หมายถึง เขียนถึงใครอะคะเต้ไม่เข้าใจ คนอื่นที่ดูอยู่ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ ถ้า เข้าใจแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าวันนี้เห็นไหมพอมาอยู่ในที่ชุมชนอาจจะไม่ค่อยสะดวกมันอยู่บ้านเนาะก็ไม่เป็นไรคุณได้บรรยากาศ ก็เดี๋ยววันไหนอยู่บ้านค่อยเล่าเรื่องยาวๆวันนี้มานอกบ้านก็เล่าสั้นๆนะคะ อ่ะ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าเสียงยังชัดอยู่ภาพยังชัดอยู่หรือว่าเข้าใจค่ะ get ค่ะในเรื่องที่เล่าแล้วก็ถ้าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ตอนนี้ คนที่ชื่อคุณจอร์จ ที่เป็น CEO ของ CrowdStrike เนี่ยก็บอกว่าบริษัทกำลังพยายามจะแก้ปัญหา ไม่ให้เกิด เรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแต่ว่า ก็มีคนมองเรื่องเกี่ยวกับ ความ ไม่แน่นอนนะเนาะ คนก็เริ่มมองระบบสำรอง มากขึ้น คนก็เริ่มแบบสนใจมองหา เรื่องบล็อกเชนเนาะเรื่องเกี่ยวกับระบบ Linux หรือว่าใช้โปรแกรม Mac มากขึ้นเพราะว่าระบบ Windows ก็คือราคาดีสุดแหละแล้วก็ ง่ายที่สุด ในการใช้งาน เมื่อวานโหไม่รู้ว่าคนไทยไม่รู้นะเนี่ยไม่งั้นเรามาไม่งั้นไม่เป็นไรหรอกตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมาสรุป เล่าวันนี้ ชัดดีโอเค ก็ อัปเดตข้อมูล